เท่าป้ายโครงการการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชน ต้านยาเสพติดตำบลหนองอิเฒ่าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตามด้วย พระบรมฉายาลักษณ์นะคะแล้วก็ผ่านพุ่ม อาวุธของพระศรี ขบวนพาเหรดนะคะ โดยภรรยา ตามด้วยอาวุธของโซนที่หนึ่ง ประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่เก้า ซึ่งโซนที่หนึ่งนะคะ หนองอิเฒ่าหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่เก้า จะเป็นโซนสีขาวนะคะ ชุดกีฬาสีขาวตามด้วยโซนที่สอง โนนชาติหมู่ที่สามหมู่ที่หกนะคะ ค่ะสำหรับโนนชาติหมู่ที่สามหมู่ที่หกก็ถือว่าเป็นโซนของเจ้าภาพในปีนี้นะคะ โซนที่สามดงน้อยหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าและหมู่ที่แปดนะคะเป็นโซนสีฟ้า และโซนสุดท้ายนะคะ หนองอิเฒ่า โซนโซนที่สี่ขออภัยนะคะคำมะยางหมู่ที่เจ็ดป่ายะคาหมู่ที่สิบและก็หลักด่านหมู่ที่สิบเอ็ดนะคะ ชุดกีฬานะคะเสื้อกีฬาสีแดงนะคะ ค่ะในนามเจ้าภาพนะคะในนามตัวแทนของ ชาวตำบลหนองอิเฒ่าของพวกเรานะคะก็ขอกราบขอบคุณท่านสันติภูไลขาวและก็